หมุนสามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะพี่น้องเนาะ สบายดีเมืองเวียงไซ อยากให้พี่น้อง มาเห็นด้วยตาของตนเองนะพี่น้องเนาะนี่ คือเขาว่า สิบปากเว้ายังบ่เท่าหนึ่งตาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง
สบายดี
คืออยู่ในตอนนี้แหละแม่นเฮาอยู่ที่เมือง เวียงไซแขวงหัวพันเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็นเมืองที่ว่าเขาลือซ่าว่าเป็น เมืองแห่งประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ คือจะมี เป็นถ้ำเนาะคือหลายๆบ่อนที่ว่า เมื่อก่อนเนาะคือสมัยการต่อสู้สงครามสมัยตะกี้แต่แม่น ท่านผู้นำของลาวเขา ตั้งเป็นที่มั่นในการต่อสู้เนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญพี่น้องเนาะนี่คือมีผาอยู่ผาหนึ่งเนาะนี่ อยู่จุดใจกลางเมืองเลยเขาว่าผาตัวนี้แม่นผาจุดที่ว่าคนมักขึ้นไปชมวิวที่ว่างามที่สุดในประเทศลาวพี่น้องเนาะเพราะว่าเราขึ้นไปพุ่นแล้วก็มันสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเนาะเพื่อที่ว่าจะเบิ่ง ตัวเมืองเวียงไซเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเป็นแนวใดแล้วเดี๋ยวครูดอยจะพาพี่น้อง ไปติดตามแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันเนาะกับทีมงานของพวกเรา สามสี่คนเนาะไปเลย ก็โอเค พี่น้อง คือเดี๋ยวนี้แหละแม่นเฮาได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ คือ จุดที่ว่าชมวิวที่ว่างามที่สุดเนาะพี่น้อง นี่อยู่เทิงพุ่นนี่เนาะ นี่อยู่ปลายนี่เขาว่ายินดีต้อนรับสู่แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิว ผานางมอนเมืองเวียงไสแขวงหัวพันเนาะ แหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวผาเป็นผานางมอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ผานางมอน อยู่เทิงพี่น้องพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครูดอยจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเลย นี่เนาะพี่น้องก่อนที่ว่าเราจะขึ้นไป
นะพ่อแม่พี่น้องก่อน
ชมวิวอยู่เทิงพุ่นเนาะแม่นเราจะต้องได้ซื้อปี้เนาะ
พี่น้องเนาะ
คือคนหนึ่งสิบพันกีบพี่น้อง
จะเป็นขอหามแล้วก็อ่าจุดชมวิวเนาะ
นี่เนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะงามคือคำที่เขาล่ำลือ
กล่องของพวกเราจะไม่
ใช่บ่เนาะ
สอนเดือน
นี่ครูคิวจะเป็นคน นำหน้าเป็นคนเป็นไกด์นำเที่ยวเนาะมื้อนี้
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที ยอด เขาตัวนั้น บ่ฮู้ว่าสิบห้านาทีสำหรับพวกเราจะขึ้นไปฮอดหรือบ่เนาะรูปปั้นสัญลักษณ์แคนลาวทุกคน
นี่ตัวนี้เป็น สัญลักษณ์แคนลาวน่าจะเป็นเขาจะสื่อสารแบบเป็นศิลปะของเมืองนี่ น่าจะแม่นแบบนั้นเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เส้นทางไปก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะมันจะเป็นเส้นทางโค้งไปเนาะ เราจะใช้เวลาขึ้นไป ฮอด เทิงพุ่น ใช้เวลาจักนาทีเราก็ยังบ่ทันรู้ใช่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นเบิ่ง นำกันว่าเราจะใช้เวลาจักนาทีเพื่อที่จะขึ้นไปฮอด อยู่เทิงพุ่นเนาะ ตัวนี้จะเป็น ทางขึ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวครูดอยจะพาพี่น้องขึ้นไปเลย โอ้เป็นธรรมศาสตร์ เป็นธรรมศาสตร์ดีสุดพี่น้อง โอ้งามสุดพี่น้องนี่ จะเป็นแบบนี้ ธรรมศาสตร์ อากาศเย็นพี่น้อง เนาะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้บนนี้งามสุดพี่น้อง นี่ จะลอดกองผ้าเลยเนาะนี่ งามสุด นี่ ฮะ อยู่บนนี้เขาอัดไว้ เนาะ เราจะได้เปิด พอเราซื้อปี้แล้วเนาะ มันจะเป็นเส้นทางขึ้นไปตามผาแบบนี้ จู้พี่น้องกันเนาะ เนาะ ความงาม นี่เนาะอยู่ทางทึ่ง น่าจะเป็นอยู่บนนี้เนาะ เขาบอกให้ขึ้นกายเศร้าคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นขั้นไดนี่ มันตั้งอยู่ ผาแบบนี้เนาะ คุยานมันหัก มันอันตรายเนาะ นี่นะพี่น้อง นี่จะให้พี่น้องได้เบิ่ง ขาลงเนาะ พูด บ้านเงินซานบ้านซองอยู่ลุ่มพุ่น นี่เป็นขั้นไดขึ้นแบบนี้ เนาะ เราจะขึ้นไปต่อ เพื่อให้บรรลุ จุดหมายของเราเนาะเป้าหมายของเราคืออยู่ ยอดสูงสุดของผาตัวนี้เนาะ นี่ นี่เนาะ โอ้บนนี้ บนนี้สลับซับซ้อนพี่น้องนี่ สลับซับซ้อนขนาด โอ้เป็นตาย่านพี่น้อง เนาะ โอ้ เป็นตาย่านขนาดพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ ก่อนสีฮอด บ่แม่นของธรรมดาพี่น้องเนาะ โอ้ เมื่อย นี่เนาะ หน้าสีฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จุดนี้ เป็นจุด ชมวิว ที่งามที่สุด นี่เนาะ เขาบอกว่าอยู่นี่ ห้ามเข้าเกินสามสิบคนเนาะ หมายความว่าเขาไม่ให้เข้าเกินสามสิบคนพี่น้อง คือเดี๋ยวนี้แหละแมนเราได้ขึ้นมาอยู่ที่จุด สูงสุดของ เมืองเวียงไส้เป็นที่เยี่ยมหัวแล้วนะพี่น้องเนาะนี่ จะให้พี่น้องได้เบิ่ง หมุนสามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะพี่น้องเนาะคืออยู่ถึงตรงนี้เขาจะเฮ็ดเป็นบอนพักเนาะ นี่บอนจุดชมวิวแบบนี้เนาะ ตอนหัวที่พี่น้องเนาะคือเขาขึ้นมาหัวที่ตอนใหม่ๆเนาะ ขึ้นมาปุ๊บคือเหือสะเหือซ้ายเต็มนะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้มาฮอดอยู่จุดนี้แล้วอยู่ประมาณห้านาทีผ่านไปพี่น้องคือ ลมมันจะพัดมาปิ้ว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 คือเฮ็ดให้เย็นพี่น้องนี่ เนาะ โคตรหนาวเลยบัดนี้ สบายดีเมืองเวียงไซ วู้ คักคักคักพี่น้อง เนาะงาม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  สุดความงามนะพี่น้องเนาะนี่ อยากให้พี่น้อง มาเห็นด้วยตาของตนเองนะพี่น้องเนาะนี่ คือเขาว่า สิบปากเว้ายังบ่เท่าหนึ่งตาเห็นเนาะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องได้เห็น งาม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 อีหลีเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมืองเวียงไส้ก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ งามขนาดเนาะ มีผาหลายๆพี่น้องนี่ เนาะจะเป็นแบบนี้เนาะตัวเมืองเวียงไส้ และ ที่สำคัญพี่น้อง เนาะ นี่ คืออยู่บอนนี้พี่น้อง เดี๋ยวครูดอยจะซูมให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่ว่าบางทีบ่แจ้งหู นี่ พอเห็นอยู่บ่พี่น้องเนาะ ตัวหนังสือขาวๆอยู่หั่นเนาะ นี่มามอนคือบ่เห็นเนาะ น่าจะสูงสุดส่ำนี้เนาะ คือบนหันเขาว่าเมืองเวียงไส้ ฐานที่มั่นของการ ปฏิวัติลาวเนาะ โอ้เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ คืออยู่บนนี้พี่น้องนี่ บนนี้จะเป็นถ้ำเนาะ เป็นถ้ำที่ว่าฐานผู้นำ ลาวสมัยตะกี้เนาะคือสมัย การต่อสู้ปลดปล่อยชาติเนาะ แล้วแม่นเพิ่นอาศัยถ้ำตัวนี้เนาะคือเป็นฐานที่มั่นในการต่อสู้พี่น้องเนาะ นี่ คืออยู่บนคูดอย จี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่เนาะเพราะว่าแถวนี้นี่ มันเหมาะสำหรับการเฮ็ด ฐานที่มั่นในการต่อสู้พี่น้องนี่ ทางลุ่มมันก็จะเพียงแบบนี้เนาะ นี่แล้วตัวนี้มันจะเป็น มันจะเป็นพา เป็นพาแล้วก็ มันมีถ้ำเนาะแล้วก็มันเหมาะในการ ซ่อนตัวอยู่ในนี้เนาะ เนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นถ้ำมันทางเข้ามันต้องมีทางทางเข้าทางออกเดียวนะเนาะแล้วมันเหมาะในการเฮ็ดฐานที่มั่นแล้วก็เฮ็ดให้คนซอกก็ ยากตื่มเนาะ นี่ คือตัวนี้จะเป็นฐานที่มั่นในการปฏิวัติในเมื่อก่อนนะพี่น้องเนาะ และ บื้อนึง ครูดอยจะพาพี่น้องไป รับชมใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับฐานที่มั่นตัวนี้เนาะ นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเมือง เวียงไซเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่ นี่เนาะ จะอ้อมหอบด้วยผาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ที่สำคัญคืออยู่บนนี้ ธงชาติลาวปักอยู่เทิง ใจสูงเลยเนาะ นี่ นี่เนาะก็จะเป็นแบบนี้ งามอีหลีพี่น้อง เนาะ สุดยอดบ่มีความบรรยาย ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับ เฮาขึ้นมาเบิง วิวอยู่ที่ผานางมอนเนาะ งามหลายพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวนี้เฮากำลัง จะย่างลงไปเนาะทางลุ่ม เป็นอะไรความรู้สึกดำบาวเล่า
กะ ชื่นหูชื่นตาเนาะทุกคนได้ขึ้นมาอ่าจุดชมวิวผานางมอด
บ่แม่นผาแดงนางอายเด้อเนาะ
คือแบบตอนเราขึ้นมาที่แรกนี่เมื่อยๆเนาะพอมานั่งสูดอากาศที่แบบมันสดชื่นเย็นสบายเลยก็หายเมื่อยทุกคนผ่อนคลายสบายตัวสบายใจเนาะตอนนี้ แต่ว่าเอ่อทางที่ขึ้นมานี่แบบมันค่อนข้าง
เสียว
อ่าแม่นชันแล้วก็เสียวเนาะแนะนำถ้าว่าผู้ใดที่ว่าอ่าแบบเชื่อนะตกใจง่ายเนาะ
ใจสั่น
บ่บ่บ่ควรขึ้นแล้วก็สุขภาพบ่แข็งแรงก็บ่ควรขึ้น
อืมแม่นละ
นะทางมันค่อนข้างชันหลายทุกคน
อ้าวครูคิว
นั่นนั่นแหละพี่น้องนั่นนั่นแหละคือสูงเติบเดี๋ยวนี้เลี้ยวไปยังแบบเสียวๆอยู่สิลงจังใดพี่น้องโดดลงสิสิดีบ่
แม่นๆ อย่าเลย
<laughs>
คักพี่น้องเนาะวิวอยู่เทิงนี่แบบร้อยล้านเลยพี่น้องเนาะร้อยล้านเลยแล้วท่านใดที่มาถ้าว่าโอเคหั้นนะสุขภาพร่างกายโอเคอยากให้ขึ้นมาเบิ่งจะเห็นมุมสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะทุกซอกทุกมุมของเมืองเวียงไชเนาะจะเห็นทุกหอมหูหอมผาเลยพี่น้องอยากให้ขึ้นมาเบิ่งเนาะคักคักอีหลีเนาะ
หมดแล้ว
มาแล้ว
ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พวกเราสามคนจะได้จะต้อง <laughs> ลาไปก่อนเนาะแล้วก็พบกันใน อี พี ต่อไปคืออยู่ที่ถ้ำ
เราอยู่ที่ทำทานผู้นำ
นะ ที่ถ้ำ เอ่อฐานผู้นำเนาะคือฐานที่มั่นของฐานผู้นำในการต่อสู้สมัยตะกี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้พวกเราสามคนก็ลาไปก่อนสบายดี